ทำไมนายกเศรษฐาถึงโดนปลดจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แล้วพิชิตชื่นบานคือใครถึงเป็นต้นเหตุที่ทำให้รัฐบาลเศรษฐาไม่ได้ไปต่อ สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกครั้งกับดันกระแสนะครับ โดยในวันนี้เรื่องที่หลายๆคนกำลังให้ความสนใจ เราจะนำมาเล่าให้ฟังครับ จากกรณีตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมีมติ 5-4 สั่งให้นายเศรษฐาทวีสินพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนื่องจากขาดคุณสมบัติไม่ปฏิบัติตามหลักจริยธรรมอย่างร้ายแรงและคณะรัฐมนตรีต้องพ้นจากตำแหน่งทั้งคณะนะครับ โดยในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงคุณพิชิตชื่นบานนะครับว่าเขาคือใครนะครับทำไมถึงเป็นต้นเหตุทำให้นายกเศรษฐาถูกสวลงชื่อยื่นถอดถอนออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีครับโดยนายเศรษฐาทวีสินถูก 40 สวยื่นคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยถอดถอนออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีปมที่แต่งตั้งนายพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีทั้งที่รู้หรือควรรู้อยู่แล้วว่าขาดคุณสมบัติครับ โดยนายพิชิตชื่นบานนะครับเกิดเมื่อวันที่ 22 มกราคม 2502 นะครับปัจจุบันอายุ 65 ปีมีชื่อเสียงในฐานะหัวหน้าทนายความของตระกูลชินวัตรครับโดยสำเร็จการศึกษาปริญญาตรีนิติศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับ 2 นะครับจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ปริญญาโทนิติศาสตร์มหาบัณฑิตมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตสาขากฎหมายเอกชน เนติบัณฑิตไทยปริญญาโทศิลปศาสตร์มหาบัณฑิตรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงและปริญญาเอกปรัชญาดุษฎีบัณฑิตสาขาบริหารธุรกิจอุตสาหกรรมสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังครับ นายพิชิตเป็นที่รู้จักในสังคมจากการเป็นหัวหน้าทีมทนายความของนายทักษิณชินวัตรนะครับช่วยต่อสู้คดีที่ดินรัชดาในปี 2550 ต่อมาในปี 2551 ถูกศาลฎีกาสั่งจำคุก 6 เดือนโดยไม่รอลงอาญานะครับในความผิดฐานละเมิดอำนาจศาลกรณีพยายามนำถุงขนมใส่เงินสดจำนวน 2 ล้านบาทไปมอบให้เจ้าหน้าที่ที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองในระหว่างการพิจารณาคดีที่ดินรัชดาและถูกสภาทนายความถอดชื่อออกจากทะเบียนผู้ประกอบวิชาชีพทนายความเป็นเวลา 5 ปีครับแล้วจากนั้นในปี 2554 ถึง 2557 นะครับนายพิชิตชื่นบานก็ได้เป็นสสแบบบัญชีรายชื่อนะครับของพรรคเพื่อไทยในสมัยรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับและก็ยังทำหน้าที่เป็นหัวหน้าทีมทนายความต่อสู้คดีโครงการจำนำข้าวควบคู่ไปด้วยจนกระทั่งเกิดการรัฐประหารในปี 2557 ครับ แล้วหลังจากนั้นในปี 2562 นะครับ นายพิชิตชื่นบานได้รับตำแหน่งเป็นกรรมการสรรหาพรรคไทยรักษาชาตินะครับ แต่ถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคนายพิชิตจึงกลับมาสังกัดพรรคเพื่อไทยอีกรอบหนึ่งนะครับ ต่อมาในปี 2566 เขามีชื่อติดโผครม.เศรษฐาก่อนจะสละตำแหน่งครับ จนกระทั่งในปี 2567 นะครับ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรียื่นทูลเกล้ารายชื่อ แต่งตั้งนายพิชิตชื่นบานให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ก่อนจะถูก 40 สว นะครับ ยื่นขอให้ถอดถอนจากตำแหน่ง เนื่องจากขาดคุณสมบัติไม่มีความซื่อสัตย์ที่เป็นประจักษ์ทำให้เจ้าตัวแสดงสปิริตนะครับ ด้วยการขอลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในวันที่ 21 พฤษภาคม 67 นะครับ หลังจากที่นั่งเก้าอี้นี้ได้เพียง 23 วันครับ และในวันที่ 14 สิงหาคมนะครับ ศาลรัฐธรรมนูญก็ได้มีการพิจารณาและ นัดฟังคำวินิจฉัยการถอดถอนนายเศรษฐาทวีสินออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะครับ ปมที่แต่งตั้งนายพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีทั้งที่รู้หรือควรรู้อยู่แล้วว่าขาดคุณสมบัติ โดยที่นายกรัฐมนตรีนะครับได้ชี้แจงผ่านเอกสารว่าการแต่งตั้งนายพิชิตไม่ได้ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลหรือเอื้อประโยชน์ให้แก่บุคคลใด แต่เป็นการแต่งตั้งตามปกติ ตามความรู้ความสามารถและคำนึงถึงผลประโยชน์ในการบริหารราชการแผ่นดินเป็นสำคัญ และตนเป็นนักธุรกิจ มีประสบการณ์ทางการเมือง และการบริหารราชการแผ่นดินที่จำกัด ไม่มีภูมิหลังทางการศึกษาด้านนิติศาสตร์และรัฐศาสตร์ จนไม่อาจชี้ขาดได้ว่านายพิชิตเป็นบุคคลที่ขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามในการดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี จึงไม่เข้าข่ายที่จะถูกถอดถอนครับ อันนี้คือคำชี้แจงต่อศาลของอดีตนายกเศรษฐานะครับ โดยในที่สุดแล้วตุลาการศาลรัฐธรรมนูญก็ได้วินิจฉัยให้นายเศรษฐาทวีสินนะครับพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี จากกรณีที่แต่งตั้งนายพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนื่องจาก ขาดคุณสมบัติในความซื่อสัตย์ที่เป็นประจักษ์และฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงนะครับ ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 1 วงเล็บ 4 ประกอบมาตรา 160 วงเล็บ 4 และ 5 นะครับ ทางด้านนายเศรษฐาก็กล่าวว่าขอบคุณคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่ทำให้ทุกฝ่ายได้ชี้แจง ตนเคารพการตัดสินและคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะครับ ยืนยันว่ากว่า 1 ปีที่ทำงานตนยึดมั่นทำงานด้วยความซื่อสัตย์ และขอย้ำว่าตนเคารพการตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญ ตนไม่ทราบว่าการชี้แจงผิดพลาดตรงไหน เพราะตนฟังเฉพาะตอนจบอย่างเดียว ผมไม่ได้ดูตรงคำว่าตัดสิทธิ์หรือไม่ตัดสิทธิ์ แต่เสียใจตรงที่จะถูกออกไปเพราะว่าเป็นนายกที่ไม่มีจริยธรรม ซึ่งยืนยันในตัวตนว่าไม่ใช่คนอย่างนั้น แต่ถ้าตัดสินมาแล้วผมก็น้อมรับ นายเศรษฐาได้กล่าวไว้ตามนี้นะครับ โดยนายเศรษฐาทวีสินนะครับก็เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทย และก็ได้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไปทั้งสิ้นเป็นเวลา 358 วันครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้กันบ้างนะครับอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาร่วมพูดคุยกันได้นะครับและก็ขอขอบคุณทุกการติดตามและการรับชมรับฟังด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ